สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ไม่ทราบว่า FC ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวแอดเองก็โชคดีนะคะ ก็ถูกนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมพอได้ลุ้นกับเขานะคะ ก็ดีใจมากค่ะที่โชคดีนะคะ เพราะว่าแอดก็ซื้อตัวเลขกับคุณลุงแฟนป้าหยัดนะคะ ให้มาเม็ดเดียวนะคะ1661นะคะแอดก็กลับด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยโชคดีนะคะ แต่ว่าเลขที่นำเสนอก็จะเข้าอยู่ประมาณ4คลิปน่าจะได้นะคะ ก็จะมีของปู่ขอนแก่นก็เข้านะคะ ปู่ขอนแก่นเข้า61นะคะ แล้วก็พญาบึ้งก็เข้า 69ก็เข้า61ก็เข้านะคะ ถ้าจับคู่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้านะคะ แล้วก็ตัวเลขของสูตรพม่าให้มางวดแรกนะคะ ก็แอดลงเมื่อวันที่1พร้อมกับคลิปของพี่สร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขสูตรคำนวณเป็นสูตรพม่านะคะ ท่านผู้ชมแต่คุณพี่ก็แบ่งปันมานะคะ ให้มางวดแรกก็เข้าเลยค่ะ ท่านผู้ชม ซึ่งคุณพี่บอกว่าสูตรนี้เข้ามาแล้ว20งวดนะคะ รวมงวดที่ผ่านมาเป็น21งวดนะคะ แต่ว่างวดก่อนๆจะเข้า3ตัวตรงนะคะ ท่านผู้ชม725เข้า3ตัวตรงนะคะแอดก็เลยซื้อแต่680นะคะ เพราะว่า3ตัวตรงคุณพี่ก็ให้มา680นะคะแอดก็เลยตัด2ตัวทิ้งไปนะคะ ก็เลยไม่โชคดีกับตัวเลขของคุณพี่ให้มานะคะ เลขสูตรพม่านะคะ ก็น่าเสียดายมากๆค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คุณพี่บอกว่าคุณพี่เองก็ถูกเยอะนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ทางโน้นก็ถูกกันทุกงวดค่ะท่านผู้ชม คุณพี่ก็โทรมาหาแอดอยู่นะคะ เมื่อคืนก็โทรมาค่ะ แล้วก็คุณพี่บอกว่าพร้อมจะแบ่งปันให้กับช่องละออง channel ไปตลอดนะคะ ยังไงก็กดติดตามไว้เลยนะคะท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรพม่าก็แม่นมากนะคะ ให้มางวดแรกก็เข้าเลยนะคะ สูตรนี้น่าลุ้นมากๆค่ะท่านผู้ชม คุณพี่บอกว่าราวประมาณ 3-4 วันนะคะ ราว 3-4 วันเดี๋ยวคุณพี่ก็จะส่งตัวเลขมาให้นะคะแอดก็จะรีบลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่าได้คุยกับคุณพี่กันแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะคะก็จะนำเสนอสูตรคำนวณของปู่ขอนแก่นไปก่อนนะคะ ของปู่ก็แม่นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าไอ้ปู่ให้มาทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าสองงวดก่อนก็พลาดนะคะ สูตรของปู่ก็จะอยู่ถ้าพลาดแล้วก็งวดสองงวดก็จะติดกันนะคะ ท่านผู้ชมถ้ากลับเข้าอีกก็จะเข้าติดกันนะคะ งวดนี้ก็กลับมาเข้าใหม่อีกรอบนะคะ61เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม งวดต่อไปก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเข้าอีกนะคะ เพราะว่าถ้าได้เข้าแล้วก็จะเข้าติดนะคะ เพราะว่าหลุดไปแล้วสองงวดนะคะ ก็วันนี้หลวงปู่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะอ่านตัวเลขให้ฟังนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูตัวเลขซ้ำอีกรอบนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆ อีกรอบนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆ จากปู่ขอนแก่นนะคะ นี่นะคะ สูตรปู่ขอนแก่นนะคะ ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ เด่น 3 รอง 4 นะคะ วิ่งบนล่างเด่น 3 รอง 4 นะคะ จับคู่ได้มี 26 62 27 72 28 82 นะคะ แล้วก็ 36 63 37 73 38 83 นะคะ แล้วก็ 46 64 47 74 แล้วก็ 48 84 นะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นกันอีกนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า 61 เต็มๆ นะคะ ถ้า FC ท่านใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปกับปู่ขอนแก่นก็คงจะโชคดีกันนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ชมเป็นเพียงแค่แนวทางก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีตัวเลขที่ถูกใจนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ต้องขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาด้วยนะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปกับสูตรแม่นๆ ของปู่ขอนแก่นนะคะ สาธุค่ะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆ ของปู่ขอนแก่นนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ